ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง พบเพื่อนเก่าที่ทะเล ภายใต้แสงเทียนหยานอูเซินอ่านจดหมายลับที่ราชาซินลั่วมอบให้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างชั่วขณะ จากนั้นเขาก็รู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะทำให้แสงเทียนสั่นไหว ชือคุณหลุนไปยืนข้างๆ และถามว่า ทำไมอาจารย์ถึงดูมีความสุขมาก <laughs> พ่อของเจ้าเชิญข้าไปสวรรค์เพื่อเข้าร่วมการประชุมธุลีแดง ข้าเป็นครูมาแล้วพันปี ข้าไม่เคยมีความสุขเท่าวันนี้เลย ราวกับสายน้ำอันแสนหวานได้หลั่งไหลเข้ามาในจิตวิญญาณของข้า <laughs> หยานอูเซินกล่าว ท่านพ่อ เขา ชือคุณหลุนตกตะลึงและมีสีหน้าไม่เชื่อ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ใบหน้าไร้ความรู้สึก แต่จิตใจของเขายังคงอยู่ในสภาวะสับสน หยานอูเซินและจางลั่วเฉินเผชิญหน้ากันหลายครั้ง และแต่ละครั้งก็เต็มไปด้วยการต่อสู้เป็นตาย ต่างฝ่ายต่างแบกภาระอันหนักอึ้งในใจ หลายพันปีต่อมา เมื่อเขาได้รับจดหมายจากอดีตคู่ปรับ อารมณ์ของเขาก็แปรปรวนอย่างรุนแรงอย่างเป็นธรรมชาติ มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีความกระตือรือร้นที่จะพยายาม และยังมีเค้าลางของความกดดันอีกด้วย อารมณ์ที่แปรปรวนรุนแรงนี้เองที่ทำให้หยานอูเซินซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นมา หนึ่งพันหกร้อย ปี สามารถทะลวงผ่านจุดวิกฤตสุดท้ายได้ทันที โอกาสที่เขาพลาดไปคือสภาวะจิตใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจิตใจของเขาสงบมาก ตุ้ม แสงเซียน แสงพุทธะ แสงความมืด และพลังปานยามะ แสงสว่างทุกประเภทที่ส่องสว่างบนตัวของหยานอูเซินยังคงฉายแสงอย่างต่อเนื่อง และโมเมนตัมก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างความตกตะลึงไปทั่วระยะทางหลายพันลี้ ในพื้นที่โดยรอบกฎฟ้าดินเริ่มเดือดพล่าน วันนี้ข้าจะเข้าสู่ขั้นสูงสุด หยานอูเซินจ้องมองไปที่ชือคุณหลุนและกล่าวว่า คุณหลุน ถึงเวลาที่เจ้าต้องกลับสวรรค์แล้ว บนศาลสวรรค์ยังมีที่สำหรับข้าอยู่เหรอ ชือคุณหลุนยิ้มอย่างขมขื่น ตราบใดที่เจ้ากลับไป ก็ย่อมมีที่สำหรับเจ้า เมื่ออาจารย์ของเจ้ารวบรวมร่างกายสูงสุดเข้าด้วยกัน เจ้าก็จะไปศาลสวรรค์พร้อมกับข้า จากนั้นดวงตาของหยานอูเซินก็จ้องไปที่ราชาสินลั่ว ชี้ไปทางเขา ฝึก ร่างของราชาสินลั่วหดตัวลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือขนาดเท่ามด และถูกปิดผนึกไว้ในผลึกน้ำแข็งขนาดเท่าฝ่ามือ หยานอูเซินโยนผลึกน้ำแข็งไปที่ชีคุนหลุน จากนั้นโบกมือให้เขากลับไป แน่นอนว่าชีคุนหลุนเข้าใจดีว่าเหตุผลที่อาจารย์ผนึกราชาสินลั่วไว้นั้น เป็นเพราะเกรงว่าข่าวที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่จะรั่วไหลออกไป ทว่าเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ถึงกล้ารับคำเชิญไปที่ศาลสวรรค์ ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับพ่อเป็นยังไง ศัตรูเก่าหรือเพื่อนสนิท หรือยังเป็นศัตรูหรือเป็นเพื่อนกัน บางทีอาจจะทั้งสองอย่าง ภายใต้นาฬิกาแดดจางลั่วเฉินฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีและจำนวนกฎสายเซียนในร่างกายของเขาสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน แม้ว่าเขาจะยังไม่ใช่กึ่งเทพแต่กฎสายเซียนที่เขาฝึกฝนมาก็ไม่ต่างจากกฎสายเซียนของกึ่งเทพเลย นอกจากนี้พลังสมาธิจะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นจนถึงขั้นสูงสุดของระดับหกสิบเก้า หินเทพบนร่างกายของเขาทั้งหมดหมดลงแล้ว และแม้แต่ยาเซียนดับยนหุยที่ได้รับจากพระราชวังเทพต้นกำเนิดก็เกือบจะหมดลงแล้วและเขาก็ต้องหยุดเก็บตัว เราต้องหาสถานที่เพื่อแลกหินเทพ จางลั่วเฉินลุกขึ้นยืนยื่นมือขวาออกไปมองเข้าไปในความว่างเปล่าทันใดนั้นฝ่ามือของเขาก็เปล่งประกายแสงเจิดจ้าหลากสีสันกฎสายเซียนอันเคร่งครัด ก็พรั่งพรูออกมา ทำให้พื้นที่รอบเกาะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จำนวนกฎสายเซียนได้บรรลุถึงสิบล้านล้านแล้วแต่พลังการต่อสู้ของจางลั่วเฉินกลับไม่เปิดเผยอะไรมากนัก เพราะในอดีตพลังต่อสู้ของเขาอาศัยความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจเป็นหลัก พลังต่อสู้ที่เกิดจากการฝึกฝนนั้นแทบจะเป็นศูนย์ บัดนี้ระดับการฝึกฝนได้พัฒนาขึ้นและจำนวนกฎสายเซียนได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งล้านล้าน พลังต่อสู้ที่เกิดจากระดับการฝึกฝนจะค่อยๆเข้ามาแทนที่พลังกายและพลังใจและมีบทบาทนำ หากเราต้องการต่อสู้กับกึ่งเทพแม้แต่บุคคลผู้ทรงพลังที่ระดับสูงสุดของกึ่งเทพเราก็ทำได้หากเราไปถึงจุดสูงสุดในแง่ของการฝึกฝนร่างกายและความแข็งแกร่งทางจิตใจ อย่างไรก็ตาม หากเขาต้องการต่อสู้กับตัวแทนระดับหยวนหุย หรือกับบุรุษผู้แข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกับระดับหยวนหุยเช่นเสวี่ยหลิงเซียนซิงหลัวหยานวี่อูมาจิวซิงและกูเย่จิง เขาก็ไม่สามารถมีข้อบกพร่องใดๆได้การฝึกฝนความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจจะต้องถึงระดับสูงมาก กฎสายเซียนสิบล้านล้านนั้นเทียบไม่ได้กับตัวแทนระดับหยวนหุยพวกเขายังตามหลังอยู่หลายระดับอย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินก็มีข้อได้เปรียบและพลังบางอย่างที่พวกเขาไม่มี ดังนั้นเมื่อจำนวนกฎสายเซียนถึงหนึ่งล้านล้านข้อแม้ว่าจางลั่วเฉินจะยังคงอยู่ในขั้นบัญชีโชแต่ในตอนแรกเขาได้รับความสามารถในการแข่งขันกับระดับนั้น ระดับสูงสุดในโลกฆราวาส คงลันโหยผมขาวและกับน้ำแข็งยืนอยู่ด้านหลัง มองดูกฎสายเซียนที่ไหลออกมาจากฝ่ามือของจางลั่วเฉินแววตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจพลางคิดในใจว่า แน่นอนล่ะลูกพี่ลูกน้องของข้ายังคงทรงพลังมากเขาเก็บตัวอยู่มานานกว่าร้อยปีแล้วจำนวนกฎสายเซียนทั้งสิบล้านล้านข้อโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีความเร็วในการฝึกฝนเช่นนี้ช่างน่าทึ่งหากข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปคงไม่มีใครเชื่อแน่ จางลั่วเฉินเก็บกฎสายเซียนและถามว่า ลันโยตอนนี้เจ้าสะสมกฎสายเซียนไว้กี่ข้อแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของยาเซียนระดับหยวนหุยระหว่างการฝึกฝนครั้งนี้ จำนวนกฎสายเซียนในร่างกายได้เพิ่มขึ้นเป็นหกล้านสี่แสนล้านข้อบัดนี้ความเร็วในการฝึกฝนก็ช้าลงเรื่อยๆ และข้าก็คิดว่ามันเกือบจะถึงขีดจำกัดแล้ว คงรันโยกล่าว ในขั้นบัญชีโชโดยการสะสมกฎสายเซียนสี่ล้านล้านข้อผู้ฝึกฝนทั้งหลายจะมีโอกาสทะลวงไปถึงขั้นกึ่งเทพหรือระดับเทพเจ้าได้ในอนาคต ยิ่งมากขึ้นไปเท่าใดการปฏิบัติก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นในโลกระดับสูงหลายๆโลกการที่บุคคลเช่นนี้จะปรากฏตัวขึ้นในหมื่นปีข้างหน้าคงเป็นเรื่องยากผู้ที่ฝึกฝนกฎสายเซียนได้สิบล้านล้านข้อในขั้นบัญชีโฉล้วนเป็นบุคคลระดับจักรวาล นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝนก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ในทุกระดับวิญญาณเซียนพลังสมาธิร่างกายไม่มีอะไรผิดพลาดได้เช่นเดียวกับหนานเซิงและไฮเคอร์แห่งเผ่ามรณาพวกเขาเกิดมาในตระกูลที่มีชื่อเสียงและมียักษ์ระดับเทพเป็นอาจารย์ พวกเขายังโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งแต่สำหรับพวกเขากฎสายเซียนสิบล้านล้านข้อยังคงเป็นเกณฑ์สำคัญ แม้ว่าคงลันโยจะได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ในเหวลึกและขอบเขตชั้นที่สอง แต่เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วนางก็ยังตามหลังอยู่มากนางคงไม่สามารถข้ามธรณีประตูของกฎสายเซียนเจ็ดล้านล้านข้อได้ และการสะสมมันไว้เป็นเวลาหมื่นปีก็ไร้ประโยชน์ การฝึกฝนกฎสายเซียนสี่ล้านล้านข้อในขั้นบัญชีโชถึงเป็นเกณฑ์ต่ำสุดในการบุกทะลวงขั้นกึ่งเทพในอนาคต กฎสายเซียนเจ็ดล้านล้านข้อคือเกณฑ์ต่ำสุดในการไปถึงจุดสูงสุดของความเป็นกึ่งเทพในอนาคต สิบล้านล้านข้อเป็นเกณฑ์ต่ำสุดในการเป็นตัวแทนระดับหยวนหุย ยิ่งเราก้าวข้ามขีดจำกัดมากเท่าไหร่ความหวังในอนาคตของเราก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น ในความเป็นจริงหลังจากกฎสายเซียนเกินสิบล้านล้านข้อแล้ว จางลั่วเฉินรู้สึกว่าความเร็วในการเข้าใจของเขาลดลงอย่างมากและการฝึกฝนครั้งต่อไปจะไม่ง่ายเลย ดวงตาของคงลันโยแน่วแน่พลางกล่าวว่าข้าตัดสินใจลงสู่สนามรบเป็นคุณความดีเพื่อสัมผัสและฝึกฝนตนเองบนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายเพื่อกระตุ้นศักยภาพของข้าไม่ว่าอย่างไรข้าจะต้องฝ่าฟันเส้นทางเจ็ดล้านล้านข้อให้ได้ นางยังมีความมุ่งมั่นต่ออนาคตสูงมาก ในขั้นบัญชีโชนั้นผู้ฝึกฝนจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการตายจึงจะบรรลุความก้าวหน้าของตนเองได้ อย่ารีบร้อนตัดสินใจนักการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในจักรวาล และการต่อสู้อันดุเดือดทุกประเภทย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตหากเจ้าต้องการบรรลุระดับเจ็ดล้านล้านข้อข้าสนับสนุนเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าต้องคิดให้รอบคอบ หากเจ้าต้องการบรรลุระดับนั้นแม้จะไม่ได้เป็นเช่นนั้น ชีวิตก้าวตายก็เท่ากับชีวิตเก้าชีวิตในผู้ฝึกฝนสิบคนเช่นเจ้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ได้ จางลั่วเฉินกล่าว คงลันโยกล่าวโดยไม่ลังเลว่า หากเจ้ารอดจากการหลบหนีอย่างหวุดหวิด เจ้าก็จะรอดจากการหลบหนีอย่างหวุดหวิด ดีในเมื่อเจ้ามุ่งมั่นขนาดนี้ ลูกพี่ลูกน้องของข้าข้าจะไม่ช่วยเหลือเจ้าด้วยพลังทั้งหมดได้ยังไง ยื่นมือของเจ้าออกมาสิ จางลั่วเฉินกล่าว คงลันโยรู้สึกสับสนและยื่นฝ่ามือออกไป จางลั่วเฉินกดฝ่ามือของนางตำแหน่งที่ฝ่ามือทั้งสองประสานกันเป็นไอพลังเจิดจ้าอันสดใส บนเกาะนั้นดอกไม้พืชและต้นไม้เติบโตอย่างรวดเร็ว และหินเซียนบนพื้นดินก็ใสราวกับผลึกแก้วมากขึ้น ข้ามีหลักคำสอนต้นกำเนิดอยู่เก้าสิบเก้าในหมื่น และตอนนี้ข้าได้แบ่งปันหลักคำสอนสามในหมื่นกับเจ้า ในเมื่อมหาเซียนได้กลืนยาเซียนดับหยุนหุยที่ดูดซับพลังต้นกำเนิดไว้มันจึงสามารถพัฒนากฎสายเซียนได้และหลักคำสอนต้นกำเนิดก็สามารถทำได้มากกว่านี้ จางลั่วเฉินหดมือลงและกล่าวเช่นนั้น หลักคำสอนคือพลังที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก หากหลักคำสอนแห่งวิถีโบราณไม่สามารถช่วยคงลันโยไปถึงระดับถัดไปได้จางลั่วเฉินก็คิดวิธีอื่นที่จะทำไม่ได้เช่นกัน ในยุคนี้ตัวแทนดับยุนหุยสิบคนสามารถเกิดในสารนรกพร้อมกันได้ จางลั่วเฉินสงสัยว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการกำเนิดของพระราชวังเทพต้นกำเนิด ในที่สุดพระราชวังเทพต้นกำเนิดก็ถูกพิชิตโดยสารนรกแล้วในบรรดาเก้าเส้นทางนิรันดร์นอกจากพลังต้นกำเนิดแล้วพลังแห่งความจริงยังสามารถช่วยให้ผู้ฝึกฝนบรรลุเส้นทางได้อย่างรวดเร็วและบรรลุความก้าวหน้าในระดับที่สูงขึ้นได้อีกด้วย ห้าเดือนผ่านไปแล้วราชาเจียยังไม่กลับมา จางลั่วเฉินกังวลอย่างมากว่าจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเขาท้ายที่สุดแล้วพลังอำนาจอันมืดมนบนสวรรค์นั้นทรงพลังเกินไปและยังมีเทพเจ้าโบราณมากมายที่ปรารถนาต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาล จางลั่วเฉินแกะสลักข้อความแสงและส่งมันออกไปอย่างไรก็ตามหลังจากรอคอยเป็นเวลานานก็ไม่มีการตอบกลับ จางลั่วเฉินคิดในใจว่าจะเรียกอาจารย์ปู่มาซักถามดีหรือไม่แต่หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ปฏิเสธแนวทางนี้ เนื่องจากอาจารย์ปู่อยู่บนสวรรค์แม้ว่าชายชราจะเปิดเผยความลับของการมีชีวิตอยู่ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ไม่สนใจราชาเจ๋อีกต่อไป ส่วนการเรียกตัวก็ยังไม่จำเป็นมากขึ้นไปอีก เราไม่สามารถถามปรมาจารย์สูงสุดได้ทุกเรื่องเสมอไป ถึงแม้ว่าปรมาจารย์สูงสุดจะเข้มแข็งทางจิตใจแต่เขาก็ไม่สามารถยุ่งได้ เดือนหน้าจะเป็นการประชุมธุลีแดงเรารอไม่ไหวแล้วแหละต้องออกเดินทางทันที จางลั่วเฉินรวบรวมพลังแห่งโชคชะตาเพื่อคำนวณตำแหน่งหอคอยไร้คู่หงเฉินคงลันโยกล่าวว่าหอคอยไร้คู่หงเฉินนั้นกล่าวกันว่าตั้งอยู่ในบริเวณทะเลหมุนวนบนสวรรค์ลอยอยู่เหนือหมู่เกาะหงเฉิน จางลั่วเฉินคำนวณผลลัพธ์ไว้แล้ว และด้วยสีหน้าแปลกๆเขากล่าวว่าพื้นที่ทะเลที่เราอยู่ตอนนี้คือพื้นที่ทะเลน้ำวนและดูเหมือนจะไม่ได้ไกลจากหมู่เกาะหงเฉิน ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษตระกูลจางจะจงใจวางเจ้าไว้บนเกาะนี้นะ คงรันเหยวกล่าว ข้าโดนเขาหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ยชายชราคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆทำไมข้าต้องกังวลเรื่องเขาด้วยล่ะ คงรันโหยได้เข้าสู่โลกฟ้าดินอีกครั้งเพื่อฝึกฝนในขณะที่จางลั่วเฉินหยิบกระดาษม้วนที่เขาได้รับมาจากจักรพรรดิเหวินออกมาและใส่หน้าที่บรรพบุรุษสายหรูวาดไว้ลงบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นบัณฑิตในชุดสายหรูสีน้ำเงินใบหน้าของเขาหล่อเหลาครึ่งหนึ่งและตั้งตรงอีกครึ่งหนึ่ง เมื่อออกจากเกาะแล้วจางลั่วเฉินก็ขี่คลื่นและมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะของเฉิน เดิมทีเขาตั้งใจที่จะใช้ย่างก้าววิญญาณแต่กลับพบว่ากฎสายมิติบนสวรรค์นั้นคาดเดาไม่ได้และโครงสร้างมิติก็มั่นคงโดยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาเขาจึงทำไม่ได้ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลและอันตรายอย่างยิ่งมักมีสัตว์ร้ายดุร้ายระดับราชาเซียนพุ่งขึ้นมาจากทะเลเพื่อโจมตี หลังจากเดินทางมาทั้งวัน จางลั่วเฉินต้องเดินไปเป็นระยะทางนับไม่ถ้วน เมื่อตกกลางคืนพระจันทร์สว่างขึ้นเหนือท้องทะเลและแสงเรืองรองก็ส่องสว่างไปถึงท้องฟ้า เรือกึ่งเทพโบราณที่ปกคลุมด้วยเกล็ดมังกรแล่นไปอย่างรวดเร็วในท้องทะเลและฝ่าคลื่นลม ตัวเรือยาว หนึ่งพัน ฟุตมีใบเรือเหล็กสามใบยกขึ้น มีหินเทพขนาดเท่าหินมู่แขวนอยู่บนท้องฟ้าเหนือเรือโบราณให้พลังงานแก่ตัวเรือ แสงศักดิ์สิทธิ์ที่มันเปล่งออกมานั้นสว่างไสวกว่าดวงจันทร์บนท้องฟ้าเล็กน้อย จางลั่วเฉินมองดูมันคิดเกี่ยวกับมันและพูดกับตัวเองว่า หินเทพขนาดใหญ่เช่นนี้สามารถตัดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้หลายพันชิ้นและสามารถรองรับนาฬิกาแดดได้หลายพันปี แต่ในไม่ช้าเขาก็ละความคิดของเขาไปเพราะเขาสัมผัสได้ถึงไอพลังที่คุ้นเคยของเรือกึ่งเทพโบราณยิ่งไปกว่านั้น เรือโบราณระดับกึ่งเทพยังสามารถปลดปล่อยพลังลบอันไร้เทียมทานได้พวกมันจะถูกปล้นสะดมได้ง่ายได้อย่างไรบนสวรรค์ จางลั่วเฉินไม่อยากลงมือง่ายๆหรือสร้างศัตรู เห็นได้ชัดว่าผู้ฝึกฝนบนเรือค้นพบเขาและหยุดอยู่ห่างออกไปหลายสิบลี้ อาวสวี่คงมีผมสีบลอนเปล่งประกายด้วยแสงเซียนสีทองเขาเอ่ยเสียงสูงว่าท่านเป็นผู้ฝึกฝนของโลกคุนหลุนงั้นเหรอ ข้าอยู่ในโลกคุนหลุนในฐานะคนรักหนังสือน่ะ จางลั่วเฉิน เลียนแบบรูปลักษณ์ของศิษย์สายหรูและโค้งคำนับโดยเอามือวางไว้ อาวซูคงขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน และกล่าวว่า ข้าคืออาวซูคงจากโลกมังกรสวรรค์ หากเจ้าจะไปหมู่เกาะของเฉินด้วยข้าสามารถให้เจ้าขึ้นเรือไปด้วยได้ แน่นอนว่าจางลั่วเฉินรู้จักอาวซูคงเขาเคยเห็นเขาในซากปรักหักพังวิหารเทพมังกรในโลกคุนหลุน และเคยร่วมรบกันในเมืองหลวงของประเทศศูนย์กลางที่หนึ่ง เนื่องจากความสัมพันธ์กับเจ้ามังกรนี้ จึงมีเพียงไม่กี่คนในโลกมังกรสวรรค์ที่ปลดปล่อยความปรารถนาดีไปยังโลกคุนหลุนและช่วยเหลือโลกคุนหลุนทุกอย่าง ปรากฏว่าเขาคือเจ้าชายองค์ที่สามซึ่งข้าชื่นชมเขามานานแล้ว จางลั่วเฉินไม่สุภาพสะพานที่สร้างจากอักษรปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขาลอยอยู่บนสะพานและขึ้นไปบนเรือกึ่งเทพโบราณ เมื่อมาถึงบนเรือจางลั่วเฉินยิ้มจางลั่วเฉินก็ยิ้มและถามว่า องค์ชายสามรู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นผู้ฝึกฝนจากโลกคุนหลุนน่ะ อาวซื่อคงกล่าวว่าในโลกนี้ผู้ฝึกฝนเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ฝึกฝนสายหรู และสามารถบรรลุถึงระดับสูงมากได้ก็คือโลกคุนหลุนโลกแห่งสายหรู โลกแห่งการประดิษฐ์ตัวอักษรโลกแห่งพิณโลกแห่งหมากรุกและโลกแห่งการวาดภาพ ข้ารู้จักมหาเซียนชั้นสูงในสายหรูพอสมควรและรู้จักโลกทั้งสี่ได้แก่พิณหมากรุก อักษรและวาดภาพมีเฉพาะในโลกคุนหลุนเท่านั้นและคนแข็งแกร่งจำนวนมากในยุคกลางยังหลับไหลอยู่จึงทำให้มีใบหน้าแปลกๆเกิดขึ้น การฝึกฝนสายหรูไม่ได้ง่ายเหมือนการฝึกฝนพลังสมาธิ แท้จริงแล้วเราต้องฝึกฝนวิถีที่เป็นเอกลักษณ์และสร้างบรรยากาศแบบสายหรูที่เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกับจางลั่วเฉินในตอนนี้เนื่องจากเขาสวมใบหน้าที่บรรพบุรุษสายหรูวาดไว้ร่างกายของเขาจึงเปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมที่น่าเกรงขามอยู่เสมอ ความชอบธรรมของห้าวหรันเป็นพลังงานประเภทที่สามารถฝึกฝนได้โดยผู้ฝึกฝนสายหรูเท่านั้น สำหรับโลกดนตรีโลกศิลปะการประดิษฐ์อักษรโลกหมากรุก และโลกแห่งการวาดภาพที่อ้าวซูคงกล่าวนั้นแท้จริงแล้วเมื่อหนึ่งแสนปีก่อนล้วนเป็นโลกระดับสูงของโลกคุนหลุน สายหรูในโลกคุนหลุนได้ก่อกำเนิดระบบการฝึกฝน หลังจากโลกคุนหลุนถูกปิดผนึกโลกทั้งสี่นี้ก็ถูกปราบปรามโดยกลุ่มต่างๆในโลกสวรรค์ ทว่าในโลกทั้งสี่นี้ยังมีเทพที่ยังมีชีวิตอยู่มากกว่าหนึ่งองค์ต่างจากโลกกวางหันที่เทพทั้งหมดเหี่ยวเฉาและถูกปราบปรามจนไม่สามารถต่อสู้กลับได้ เทพเจ้าจากโลกแห่งพิณและโลกแห่งการวาดภาพพบกับโลกปานกู่จึงได้เริ่มจะเข้าร่วมจักรวาลตะวันออกและเคลื่อนพลไปยังตงเฉิงเซินโจว เทพเจ้าแห่งโลกอักษรพบโลกเทพมังกรและย้ายไปยังหนานฟางปูโจว เทพเจ้าแห่งโลกหมากรุกมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแนวคิดห้าธาตุดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ในเฮ่อโจวซินวี่ ฝ่ายโลกสวรรค์ไม่ยอมแพ้ในการปราบปรามสี่โลกตรงกันข้ามพวกเขากลับไม่พอใจสี่โลกมากยิ่งขึ้นเพราะทัศนคติของโลกพานกู่โลกมังกรสวรรค์และแนวคิดห้าธาตุดังนั้นฝ่ายโลกสวรรค์จึงสนับสนุนการก่อกบฏในสี่แดนอย่างแข็งขันและสถาปนาโลกสายหรูร่วมกับกลุ่มคนชั่ว ในช่วงหนึ่งแสนปีที่ผ่านมาความแข็งแกร่งของโลกสายหรูได้เพิ่มขึ้นอย่างมากจนถึงจุดที่แข่งขันได้กับทั้งสี่โลก ก็คือพิณหมากรุกการประดิษฐ์อักษรและการวาดภาพ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน